ชีวิตคือการเดินทาง จุดหมายที่สองที่เราควรไปถึงก็คือ การเป็นอริยบุคคลโสดาบัน ขั้นอนุบาล อันนี้คุณรุชี่ใช้เองนะคำว่าอนุบาลโสดาบัน ก็คืออะไรก็คือการเป็นสัทธานุสารีหรือธรรมานุสารีก็คืออะไร อนุบาลหนึ่งก็คือเป็นสัทธานุสารีหมายถึงการที่เราแค่มีความเห็นความคิดความเชื่อความเห็นว่าทุกสิ่งเป็นของไม่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงคือแปรปรวนไปแปรปรวนมา ทุกอย่างมีการเสื่อมสลายไป ทุกอย่างเกิดมาแล้ว ไม่คงอยู่ตลอดไป ต้องมีเสื่อมแตกหักสลายไป แค่นี้แค่เรามีความเห็นความคิดความเชื่อ แค่นี้เราก็เป็นสัทธานุสารีละ คนที่เป็นสัทธานุสารีก็คืออะไร จะต้องได้ความเป็นโสดาบันก่อนตาย อันนี้พุทธะมีบอกไว้ อนุบาลสองก็คืออะไร ธรรมานุสารีก็คือเป็นคนที่รู้ข้อความนี้แล้วเอาไปคิดต่อว่า เอาไปคิดพิสูจน์ว่าจริงไหมที่บอกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง ก็คือวันทั้งวันเขาก็คือเขาเห็นอะไรเขาได้ยินอะไรเขาพิสูจน์เขาจะพิสูจน์อยู่ตลอดเวลาว่าจริงไหมเป็นไปเป็นไปตามที่พุทธะบอกไว้ก็คือไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง หรือไอ้สิ่งของที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยงมันจะต้องมีการเสื่อมไปหรือคนสุดท้ายเนี่ยอันนี้แน่นอนไม่ต้องพิสูจน์คนต้อง